บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
เออเราเจอพี่บ่าวแล้วรอบนี้ โอ้แถวเลย
ทำไร
เฮ้ยมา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 
เฮ้ยมาเว้ยเฮ้ยบวี่
แม่พี่บ่าวอยู่เปล่า
ฮะ
ไม่รู้อีกมิด่วน
ฮะอย่าบอกนะ
อย่าบอกว่าแม่ไม่อยู่รอบนี้
เฮ้ เฮ้ อยู่อาบน้ำอยู่
ฮะ
อาบน้ำ
อาบน้ำอยู่
อืม
ไปไหนมาครับ
ธุระ
ฮะธุระอีกแล้วเหรอ
อืมธุระอีกแล้ว
<laughs> ธุระดิ
เฮ้ยพูดธุระแบบนี้ผมรู้เลย
อะไร
ใช่ไม่อยากจะพูด
ไม่ได้ว่าใช้บวงไงหาที่ใส่บวงมันไม่ได้ไงไม่มีที่ใส่เลย ดูเลิก
อ๋อ นี่คือยังไม่ได้ใส่
อย่างนั้นไงเต็มบวงเต็มอยู่
อืม
ไปจะมาหาใส่บวงอยากกินแกงหนู
อืม
โอ้ไปใส่บ่วงผ่านหน้าบ้านเราไปเฉยเลย
อืม <laughs> อยู่
อืมไม่ชวนเลย
เอามีธุระอะไร
ไอ้ยามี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 ธุระไปหาแม่พี่บ่าว
เขาดีอะไร เรื่องอะไร
มันเป็นเรื่องสำคัญไม่งั้นไม่โทรตามืคุณล็อก
อ ม
เมื่อกี้แม่เพิ่งรีบปิดน้ำเลย
เหรอ
ใช่เมื่อกี้กำลังเปิดน้ำอยู่รีบปิดเลย
อืม
อ่าเดี๋ยว
เอาไปรอแม่ก่อนอาบน้ำก่อนมั้ง
ไม่อยากให้
วิ่งออกจากห้องน้ำเลย
ไม่อยากให้อันนี้ค่ำนะเพราะค่ำแล้วมันจะไม่ค่อย
อะไร
ภาพไม่ชัด
เออ
ใช่ภาพมันไม่ชัดมันไม่ดี
อืม
เออมันไม่ดีมันไม่ดี เรียนเชิญคุณแม่มามายืนหน่อย
แม่อยู่เอาแม่เอ้ยผมยังไม่รู้เลยผมเพิ่งมา
อ่ะ มามา
ผมถือให้
ใส่บวง
จะเข้าเฟรมไหม
ผมถือให้ผมถือให้ก็ได้
ไม่เข้าเฟรมเหรอ
อืม
ไม่เป็นไร
เหรอไปพี่บ่าวเราเข้าเฟรมไป
อืม ไปไป
สามคนเรา
อ๋อมุมนี้สิมุมมุมนั้นมันมันรกเนี่ย
ฮะมุมนี้เหรอ
กำลังเลือก
มันนก
มุมนี้เหรอ
มุมอยู่ครับ
ลักษณะ
อันนี้นี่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 
โน่นน่ะ
ฮะ
นี่นี่
ย้อนแสง
มุมนี้เหรอ
นี่นี่
กำลังหามุมอยู่
เลือกมุมกันเลยเหรอ
อ๋อมุมดินี่
อันนี้ต้องเลือกมุมเหรอ
เอาไปมุมบ้านพี่บ่าวเลยแล้วกัน
นี่
เราใช่เหรอมุมนี้โอ้มุมนั้นมันได้แสงกว่านะ
นี่นี่ แล้วอ๋อมามา
ตรงนี้มันอับนะ
โอ้ ย
อ๋อผมข่าวอะไรกับคุณเนี่ยฮะผมยังไม่เข้าใจเลยเนี่ย
ไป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 
ไม่รู้เลยเหรอ
อ่ะใครรู้เนาะ
อะไร ข่าวร้ายเหรอข่าวดีข่าวเศร้า
มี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 ข่าวดีจะมาบอก
อืม
จ้ะ
นะ นะมันเห็นหรือเปล่าของพี่บ่าวเห็นเนาะ
ไอ้ดิ
เช็คเช็คให้พี่บ่าวหน่อย
เดี๋ยวผมเช็คให้ไปเลย
อาจารย์ดูผมหน่อย
อ๋อได้อยู่พอดี
มีข่าวดีพอดีว่าเมื่อกี้เนี่ย กลับมาจากทำห้องน้ำบ้านพี่อีก
เข้าไปใกล้ๆหน่อยก็ได้
อืม
นะกลับมาจากทำงานบ้านพี่อีก
อืมได้
แล้วทีนี้เปิดไลน์ดู
ไม่ไม่กัดหรอกบะนี่
เออ
แล้วทีนี้มาเปิดไลน์ดูตกใจเอ้ยยะ
อืม
มีข่าวดีมาถึง แม่ของพี่บ่าว
ว่า
อืม
นะผมก็เลยรีบมาเลย นะแล้วก็อีกหนึ่งท่านแต่ว่าหนึ่งท่านเนี่ยพรุ่งนี้
มัน
อืม
พรุ่งนี้เช้าเพราะว่าวันนี้มันมืดแล้ว
มืดแล้วเนาะ ใช่
อืม
น่าจะได้แค่คนเดียวนี่แหละ นะก็เลยมีผู้ใหญ่ใจดี
อ๋อ จ้ะ
อืม
ไม่ประสงค์ออกนาม แล้วก็เป็นคนที่สนับสนุนเรามาตลอด
อืม
อืม
บ่อยมากคนนี้ไม่ประสงค์ออกนามเนี่ยคนนี้เนี่ย
ครับ
มอบเงินสดให้แม่พี่บ่าว
อืม
คลี่ออกมาก่อน
จำนวน
เที่ยวเลย
หนึ่ง
นับ
สองสามโอ้สามแล้วนะ สี่ห้าโอ้
เยอะ
อ่า <coughs>
คลี่ออกมาก่อนห้าใบ
จ้ะ
นะ
ครับผม
เพิ่นไม่ประสงค์ออกนาม
รับเลยเหรอ
รับเลย
ขอบคุณเลยไหมก็ก็อวยพรให้
ครับ
เอฟ ซี เขา
เออ
ขอบคุณค่ะ
แบ่งผมก็ได้แบ่งหน่อย
ฮะฮะ มีแบ่งด้วยเหรอ
<laughs>
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นเฉยเฉยอ่ะ
แจ๋วเลย
เยอะสำหรับแม่นะนี่นะขอบคุณ
ครับผม
ครับผม
มากๆที่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ครับ
ที่
ครับ
เช่นกันครับผมครับ
ไม่ต้องออกนามเนาะ
ลำรวยเนาะ
เออ ให้ให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอะไรมาเทมา
ครับผม
อืม
ให้ ความสุขนั้นกลับคืนสู่ครอบครัวของคุณแม่เนาะ
ใช่ครับ
แม่หรือลูกก็ไม่รู้แหละ
ครับผม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันท่านอายุ
เออนั่นแหละ
อืม
เท่าไหร่
นั่นแหละ <laughs> จ้า
รู้แต่ว่าท่านนี้ช่วยบ่อยมาก
ครับผม
จ้าจ้าจ้า
อืม
ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณครับเนาะ
พูดไม่เก่งพูดไม่เก่งนะคะ
นะอ่ะพี่บ่าวพูดหน่อย
นะ
อ่ะพูดแทนแม่หน่อย
ก็นี่นะก็ขอบคุณมากมายเนาะ
จ้า
อืม
ให้สุขภาพแข็งแรง
ครับผม
แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยครับผม
กลับคืนสู่ครอบครัวร้อยเท่า
อืม
ครับผม
พันเท่า
สาธุ
จ้า
แม่ดีใจไหม
ดีสิ
เออดีมากเลย
สาธุ
ดีใจเนาะ
เงินเงินนี้เยอะสำหรับเราแล้วใช่ไหมไหน
นี่อันนี้นะคุณ
ครับ
ผมเท่าที่ผมดูนะ ถ้าอันผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยน่าจะมองเห็นว่าแม่ของพี่บ่าวเนี่ย เป็นคนที่มีน้ำใจ แล้วก็เป็นเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบ
ครับ
สนับสนุนพวกหนู
ใช่ สังเกตดูเวลาเราไปโน่นไปนี่แม่พี่บ่าวเนี่ยก็จะเต็มที่
ครับ
นะ
ครับ
เราก็ไม่ไม่ได้รวยอะไรมากมาย แต่ว่า
เออแบ่งปันแบ่ง
ไม่มีไม่เยอะก็
แบ่งปัน
ปัน จ้า
ก็พอก็พอมีพอใช้เนาะก็ไม่ใช่รวย
อย่าง
เออจะแบ่งปันให้
อย่างเช่น
ครับผม
ตอนที่เราไปบ้านพี่อุทิศ อันนี้ก็
จ้า
อืม
จะเอาอะไรนะช่วงนั้น
ข้าวสารเหรอ
ข้าวสาร
ข้าวสารอาหาร
ข้าวสาร
เสื้อผ้า
แห้งเสื้อผ้า
เสื้อผ้าเออ มาม่ามาเม่อนั่นแหละ
ตามที่มีเนาะ
ใช่
จ้า
ตามที่มี
หลาย
ก็ช่วยๆไป
แล้วก็พ่อเลี้ยง
รอบ
ช่วยๆไปนะเรา
เดี่ยว
อ่า
มีอะไรก็ช่วยช่วยกันไป
ยายก็ยังฝากเงินให้ห้าร้อยเลยแม่ไม่แม่ก็ไม่ได้มารวยแล้วลูก
อืมครับ
พอใช้
ตอนนั้นไปลาวว่าเลี้ยงเดียวข้าวสารแล้วก็เงิน
ครับผม
เออกระสานหนึ่งกระสอบแล้วก็เครื่องใช้เครื่องห่มเนาะ
นะ
ครับ
อืม
ถ้ามีโอกาสแม่ก็จะทำความดีกับไปกับพวกหนูนั่นแหละ
ครับผม
อืม เราไปที่ไหนคุณ
จ้า
ครับ
แม่เพิ่นก็สนับสนุนเรื่อยๆ
เออถ้ามีโอกาสแม่ช่วย
เพิ่นก็ไม่ได้รวยอะไรมากมายก็ช่วยกันแบ่งปัน
อืม
ครับผม
อืม
ค่ะขอบคุณขอบคุณอีกครั้งนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับผมครับ
ครับผมขอบคุณ
โอ้ผลของการ
ให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไทยมาไหลมาเทมา
ครับ
อืม
จ้า
ครับ
ผลของการ
ครับผม
สาธุ
ทำความดี
จ้า
นะก็จะมีความดีคืนมาเหมือนกัน
จ้า
ครับขอบคุณมากครับ
นะฮะเออ
แม่ก็พูดมามากไม่เก่งพูดไม่เป็น
ผม
เออ
ด้วย
นี่นะ เอฟ ซี เราก็ดีใจ
แม่เราก็ตกใจสิลูกแม่ยังบ้าบ้าบอๆอยู่
เออใครบอก อะไรบ้าง
เออ
อ๋อ
พูดจริง <laughs> พูดไม่ได้แต่แม่งเอ้ยปุ๊บ
โอ้ขายไม่ออกเลยทีนี้
เอ้า
เอ้า
เออ
ข่าวดีแล้วข่าวร้ายทำพวกหนูน่ะ
บ้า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 
ลูกแม่ยังบ้าบ้าบอๆอยู่แล้วแม่กลัว
โอ้ยพูดใจมีเลยเอาเอาเอาซื้อเอาซื้อนี่ได้
นี่นะ เอฟ ซี
อืม ขายไม่ออกนะพี่บ่าว
เอาซื้อก็ซื้อสิเรื่องจริงเอาลูกนะ
เออ
เออ
เอาเดี๋ยวเปิดเผยความจริงเลย
เออ
ผมคิดว่านะ
เรื่องจริงก็เรื่องจริงสิ
เออ
น่าจะมีการเบิกด้วยนะเนี่ย
ว้า
อื
หลังหลังจากปิดกล้องนี่
มใช่ไหม
นี่
นี่อาจจะเบิก
สงสัย
ไม่ใช่
ฮะ
สงสัยจะเอาร้อยบาทไปใส่คุณนี่คุณเดนี่อะไรนี่เน็ตในไลน์
โอ้ย ไม่ก็เดี๋ยวไม่ได้ก็ไม่เราเดี๋ยวเราเคลียร์อยู่
การเน็ตการเน็ต
ว้า
<laughs> บ้าบอก
เอาจบแล้วลูกเอาขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณอีกครั้ง
ครับขอบคุณมากครับผมครับครับผม
ครับขอบคุณครับ
จ้า
ก็สุขภาพแข็ง
นี่แหละ
ถ้ามีโอกาสแม่จะทำความดีกับพวกหนูนั่นแหละ
แรงนะครับเนาะ ก็ครับผม
ครับผม
ครับผม
จ้า
ก็ดีใจนะครับผม
นี่สิ
อ่ะก็
จ้าขอบคุณนะคะ
เป็น
ครับผมรับแจ้งข่าวดี
น้ำใจนะก็พวกเราก็ดีใจคุณแม่ก็ดีใจ
จ้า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 
ถือว่าเป็นข่าวดีรอบค่ำเนาะ
นะครับผมเอฟซี
อ่ะ
ครับ
จ้า
เรียนเชิญนะไปกินข้าวอยู่บ้านก็ได้วันนี้
อ่าครับผมครับ
ครับผม
เอาแม่มีอาหารเด็ดอยู่
พี่บ่าวนะ
อ่า
เหรอ
วันนี้เด็ด
พี่บ่าว
โอ้แม่มี
เดี๋ยวแม่จะ
ไปเปล่า
เมนูเด็ด
แบ่งให้กิน
เด็ดเซมันไปเด็ด
ว้า
เรามีปลานะพี่บ่าวไม่เอาบอกปลานิลนะ
ไม่
ไม่เอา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 เอาเลยเลยทำแห้งเลย
อ๋อ
ผมอุตส่าห์ตกมาเบื่อนะ
แม่แม่ซื้อหูหมูมาแล้วกำลังนึ่งเดี๋ยวจะแบ่ง
อืมนะครับผม
โอ้
ปันให้
โอ้นะครับ
โอ้นี่นะเอฟ
โอเค
ซี
แม่
น้ำใจน้ำใจ
ก็เป็นข่าวดีรอบ
โอ้น้ำใจ
สุดยอด
ค่ำเนาะ
เออ
จบแล้วแม่เอากล่อง
ก็ขอแสดงความยินดีกับ
นานแล้วพอแล้ว
ใช่โอเคไป
คุณแม่ของพี่บ่าวด้วย
ครับ
และก็ขอบพระคุณเนาะ
ขอบคุณมาก
เอฟ ซีใจบุญที่
อืม
ๆขอบคุณพวกหนู
เมตตา
ครับ
ด้วย
นะครับ
ครับผม
จ้า
ก็ขอให้ท่านได้กลับคืนไปเป็นร้อยเท่า
ไป
อืม
ผม
ถ้ามี
พันเท่า
ก็มีพลขับส่วน
โอกาสแม่ก็ทำพวกหนูนั่นแหละ
คือไม่ต้องเอาน้ำเนาะพี่ก็
ครับผมไม่ประสงค์ออกนาม
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม
ครับผม โอเคครับผมครับขอบคุณมากมายนะครับผมก็ให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับผมตัวท่านและก็ครอบครัวนะครับ
เป็นเอฟซีที่สนับสนุนบ่อยมาก เดินทางกลับ
ที่เมตตาอ่าคุณแม่ผมนะ
ขอขอบคุณนะผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับผม
เอฟซี ก็สุขภาพแข็งแรงก็ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมรอครับรอสวัสดีครับ